ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาท่านพระโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับวันนี้ เวลาการก่อนเจริญพระกรรมฐาน ก็ขอนำเอาเรื่อง บุพกรรมของพระมหาสาวก อย่าลืมนะครับ ว่าเรื่องนี้ตามพระบาลีได้ให้เรื่องว่า เรื่องสัญชัยปริพาชก แต่ความจริงในเรื่องสัญชัยปริพาชกนี่มีอยู่นิดเดียว ผมเลยเปลี่ยนชื่อเรื่องสมัยว่าบุพกรรมของพระมหาสาวก เพราะว่ามีพระมหาสาวกและอัครสาวกมากที่มีในเรื่องนี้เป็นบุพกรรมของท่าน วันก่อนได้ปรารภถึงท่านโกริตะกับอุปติสสะ มีขบวนแห่ต่างๆมีบริวารคนละห้าร้อย มีเสลี่ยงห้าร้อยหรือว่ามี รถเทียมม้าสินทบม้าชาในห้าร้อยเป็นต้น ก็พากันไปดูมหรสพ ที่เขามีประจำปี แต่ว่าหมู่ญาติได้พากันยกเตียงซ้อนเตียง หมายความว่าเตียงที่ชาวบ้านเขานั่งกันน่ะมันปกติ แต่ว่าเตียงของท่านนั้นหลายพวกนี้ทั้งสององค์นี้ก็ยกให้สูงกว่าคนธรรมดา เป็นเตียงซ้อนเตียงจะได้มีเกียรติสูงเพราะเป็นลูกของคนมีเกียรติ เพื่อท่านกุมารทั้งสอง ท่านกล่าวว่าในที่เดียวกันนั่นเอง ท่านทั้งสองก็นั่งร่วมกัน กุมารทั้งสองก็นั่งดูมหรสพร่วมกัน เวลาที่ควรจะหัวเราะคลื่นเครงก็หัวเราะ ถึงเวลาที่ควรจะสังเวชสลดใจในขณะที่มหรสพแสดงก็สังเวชสลดใจ เวลาที่ชอบใจขึ้นมามากๆก็ตกรางวัลในฐานะที่ควรให้รางวัล เป็นนั้นว่าวันหนึ่ง เมื่อท่านกุมารทั้งสอง ไปดูมหรสพในทำนองเดียวกันนั้น วันนั้นเวลาที่น่าจะหัวเราะ บรรดานักแสดงแสดงให้ขบขัน เนื้อควรจะสังเวชในขณะที่แสดงความเศร้าสลดเสียใจ หรือเวลาที่ควรจะให้รางวัล ท่านทั้งสองงดหมด วันนั้นทั้งสองเงียบ ไม่หัวเราะไม่สลดใจไม่ให้รางวัลไม่ทำอะไรทั้งหมด เพราะว่า มีอารมณ์คิดขึ้นมาอย่างนี้ว่าการที่จะมานั่งดูมหรสพอยู่อย่างนี้มันจะมีประโยชน์อะไร การที่ดูแบบนี้ชนทั้งหมด ที่ดูมหรสพก็ดี นักแสดงก็ดี เราเองก็ดี มันไม่ทันจะเกินร้อยปีหรือไม่ถึงร้อยปีก็จะถึงกับความตายหมด ไม่มีอะไรที่จะมาหักห้ามความตายได้ ถ้าอย่างนั้นเราทั้งสองควรแสวงหาธรรมเป็นเครื่องพ้นจากความตาย จัดว่าเป็นธรรมอย่างเอก ท่านบอกแต่ตามพระบาลีท่านกล่าวว่าท่านถือเอา อารมณ์ที่นั่งอยู่แล้วนั่นแหละโดยลำดับ โกริตะ โกริตะนั่นคือพระโมคคัลลา ได้พูดกับท่านอุปติสสะนี่หมายถึงพระสารีบุตร ว่าสหายที่รัก นี่วันนี้เป็นยังไงไป ท่านจึงได้ไม่ร่าเริงเหมือนวันอื่นๆ ท่านไม่มีใจเบิกบานเสียเลย ท่านนึกอะไรหรือ ท่านอุปติสสะก็กล่าวว่าก็โกริตะเพื่อนรัก เรานั่งคิดถึงเหตุนี้ว่าการดูคนเหล่านี้ แสดงมหรสพก็ดี ดูคนนั่งดูมหรสพก็ดี มันไม่มีสาระแก่นสารอะไรเลยไม่ได้มีประโยชน์ การดูอย่างนี้หาประโยชน์ไม่ได้ เราควรจะหาทางดูกันใหม่ดีกว่า นั่นคือครูดูว่าธรรมใดที่เป็นปัจจัยให้คนไม่ตายในโลกนี้มันมีไหม หรือว่าท่านเห็นเป็นยังไง ตัวท่านเองก็เหมือนกันจึงไม่เบิกบานไม่ผ่องใสนี่เรามีความรู้สึกอย่างนี้ ท่านโกริตะก็บอกว่าฉันก็เหมือนกันนะ วันนี้ไม่รู้มันเป็นยังไง นั่งมองนักเต้นแสดงนักรำทั้งหมด มันไม่สนุกเสียเลยมันนึกว่าแกเต้นไปเต้นมาไอ้คนเต้นแบบนี้ต่างคนต่างก็ตายไปตามๆกันเยอะ แล้วคนดูมหรสพอย่างพวกเราต่างคนก็ต่างตายไป มันฉันมีความรู้สึกอย่างนี้ว่าไม่ช้าเราก็ตายจะมานั่งดูกันเพื่ออะไร ท่านกล่าวว่าลำดับนั้นท่านอุปติสสะ ทราบความคิดที่ท่านโกริตะซึ่งมีความคิดเช่นเดียวกับท่าน จึงได้กล่าวว่าสหายเอ๋ย เราทั้งสองคิดเหมือนกัน ว่าเราควรแสวงหาโมกขธรรมคือธรรมเป็นเครื่องพ้นจากความตาย ธรรมดาผู้แสวงหาจะต้องได้บรรพชาชนิดใดชนิดหนึ่งจึงจะควร เราจะเดินไปหาแบบชาวบ้านชาวบ้านนี่มันไม่เหมาะ ฉะนั้นเราทั้งสองคนจะบรรพชาในสำนักของท่านผู้ใดผู้หนึ่ง มาตอนนี้ก็อยากจะมานั่งมาคุยแยกทางกันสักนิดหนึ่ง ว่าการฟังพระสูตร เราก็อย่าฟังแต่เรื่อง มานั่งคิดถึงความดำริของท่านทั้งสอง คือท่านโกริตะกับวติสะหรือที่เรียกกันว่าพระโมคคัลลาหรือพระสารีบุตร ท่านคิดว่าคนในโลกทั้งหมด ที่มันดูมรสพก็ดี ตัวท่านเองก็ดี นักแสดงก็ดีไม่ไม่มีใครเหลือไม่เกินร้อยปีก็ตายหมด หรือไม่ถึงร้อยปี อารมณ์อย่างนี้ขอท่านผู้รับฟังทั้งหลาย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตรัสเรียกว่ามรณานุสติกรรมฐาน การนึกถึงความตายเป็นอารมณ์นี่เป็นอารมณ์ของบุคคลผู้ไม่ประมาท และนอกจากนั้นท่านทั้งสองนี้ก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นอย่างเดียว กลับมีความรู้สึกว่า เมื่อคนเราเกิดมาแล้วธรรมที่ทำบุคคลให้ตายมีอยู่ก็ต้องมีธรรมที่ทำบุคคลให้ไม่ตายมันก็ต้องมีเหมือนกัน เพราะของทั้งสองอย่างนี้เป็นของคู่กันเหมือนกับพระอาทิตย์กับพระจันทร์หรือความมืดกับความสว่าง นี่เมื่อท่านนั้นหลายฟังแล้วก็พระกรุณาจำเอาไปคิดไปด้วย ช่วยกันคิด ช่วยกันนึกว่าคตินี้ทั้งสองท่านยังไม่พบองค์สมเด็จพระชินสีห์ ยังไม่ได้ฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็คิดแล้ว และก็ในระยะนั้นท่านก็ยังเป็นคนหนุ่ม ไม่ใช่คนแก่ นั่งคิดในคำหนึ่ง ถ้าพวกเราทั้งหมดช่วยกันคิดช่วยกันคำนึงอย่างนี้ ที่ว่าต่างคนต่างไม่ช้าก็ตาย ในความตายนี่ถ้าเรายังจะคบกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม หรือว่าเราจะคบโลกธรรมทั้งแปดประการเอาสี่ก็แล้วกันคือหนึ่งอยากจะมีลาภ สองอยากจะมียศ สามอยากจะให้ชาวบ้านเขาสรรเสริญ สี่อยากจะมีสุขในกามารมณ์ ก็ชื่อว่าเราเป็นคนโง่เกินไปเพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นปัจจัยของความทุกข์ ในเมื่อลาภมันเคยเกิดขึ้นกับเรา มันเกิดแล้วมันก็เสื่อมสลายตัวได้ ถ้าเราคิดว่าลาภคุณลาภควรจะมีกับเราเมื่อซาลาภมันไม่เกิดขึ้นความไม่สบายกายไม่สบายใจมันก็จะปรากฏ แล้วจะมานั่งติดลาภติดยศก็ไม่มีเกิดประโยชน์ เป็นอันว่าเวลานี้วัดเรามีข่าวพิเศษ เขาบอกว่าเขาลือกันเขาหาว่าผมเป็นพระอรหันต์กะมัง ก็บอกว่าพระอรหันต์อะไรยังห่วงทรัพย์สินอยู่อีก พระอรหันต์อะไรกลัวตาย เฮ้ด้วยความจริงผมไม่เคยยกป้ายว่าผมเป็นพระอรหันต์หรอกนะ ด้วยความจริงเรื่องทรัพย์สินที่พวกท่านทั้งหลายแสดงความดีมีความกตัญญูกตเวทีในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าทรัพย์สินทั้งหลายที่เขามาถวายนี่เขาไม่ได้ให้เรา ถ้าเราไม่ประกาศตัวเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่าลูกดีกว่า ถ้าเราไม่คิดว่าเราเป็นลูกพระพุทธเจ้าแล้วก็ไม่มีใครที่เขาจะเอาทรัพย์สินทั้งหลายทั้งเหล่านี้มาให้เรา เราจะไม่มีประโยชน์จากทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้เลยไม่มีใครเขาให้แน่ เพียงแค่เราบวชเข้ามาแล้วไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยก็ไม่มีใครเขาให้ เวลานี้ท่านนั้นหลายพากันมีความห่วงใยทรัพย์สินของพระพุทธศาสนา ยอมพลีความสุขแทนที่จะนอนสบายๆจะเอาเปรียบพระพุทธศาสนาโดยการไม่สนใจว่าทรัพย์สินของพระพุทธเจ้าจะเป็นยังไงก็ช่าง ขอให้ฉันมีความสุขก็แล้วกันท่านไม่ได้ทำอย่างนั้นกัน พระจำนวนยี่สิบเจ็ดองค์ ที่ขอรับอาสาดูแลทรัพย์สินของพระพุทธศาสนาทั้งกลางวันและกลางคืน นี่ที่มีแรง และนอกจากนั้นที่ท่านมีความหวังดีก็อยู่ในสถานที่ เคยดูแลจุดต่างๆเกรงว่าทรัพย์สินของพระพุทธศาสนาจะสลายไป เพราะว่านี่มันเป็นความดีของท่าน เพราะท่านเป็นคนมีความกตัญญูรู้คุณในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นชาวบ้านเขาจะลือกันว่าอย่างไงนั่นมันเรื่องของเขา แต่ผมทราบดีว่าจิตใจของบรรดาท่านทั้งหลายไม่มีอะไร มีอย่างเดียวคือมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เวลานี้ดีข่าวอยู่เสมอว่าพระที่นั่นตายบ้างพระที่นี่ถูกประทุษร้ายบ้างด้วยคนร้ายประทุษร้าย แต่ว่าท่านทั้งหลายทั้งหมดมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมสุคต มีความกตัญญูรู้คุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พลีความสุขและอาจจะถึงกับพลีชีวิตก็ได้แต่เหตุร้ายจะพึงเกิดแก่ทรัพย์สินของพระศาสนา อย่างนี้ใครจะว่ายังไงก็ช่างแต่ผมว่าดี แต่ว่าคนดีนี่คนเลวเขาเกลียดนะ ดีไม่ดีเขาลือบอกพวกท่านเนี่ยถือปืนผาหน้าไม้ แต่ผมเห็นแต่ท่านเดินเมื่อมาแล้วก็เดินไปไม่เห็นใครถืออะไร นี่มันเป็นข่าวเล่าลือประเภทนี้นินทาประสังสาจำให้ดีว่าเป็นโลกธรรมดา ว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้ต้องมีการถูกนินทาและสรรเสริญทั้งสองรายการนี้เป็นกฎธรรมดา เราดีหรือเราชั่วอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติของเรา ใครเขาว่าเราดีถ้าเราเลวเรามันก็ไม่ดี ถ้าว่าเราดีถ้าว่าเราดีแล้วใครจะว่าเราเลวเราก็เลวไม่ได้ ถ้าเราเลวเขาชมมาดีเราก็ไม่ดีความดีและความชั่วมันอยู่ที่ตัวประพฤติปฏิบัติ และก็องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคตรัสเป็นพระบาลีว่านิมิตตังสาธรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ได้กล่าวว่าบุคคลใดมีความกตัญญูรู้อุปการะคุณ ที่ท่านผู้ทำแล้วและตอบสนองคุณท่านด้วยความดี อันนี้องค์สมเด็จพระจินสีทรงยกย่องว่าท่านบุคคลนั้นเป็นคนดี ฉะนั้นเวลานี้ท่านห่วงใยทรัพย์สินของศาสนาเป็นของดี แต่ว่าท่านไม่ได้ห่วงร่างกายของท่านท่านไม่ได้ห่วงชีวิตของท่าน ร่างกายของท่านอาจจะถูกทำทำอันตรายเมื่อไรก็ได้ ชีวิตของท่านอาจจะถูกคนร้ายประทุษร้ายเมื่อไรก็ได้ ฉะนั้นแต่ว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่ท่านพยายามระมัดระวังก็เป็นทรัพย์สมบัติของพระพุทธศาสนาเหมือนกับข้าราชการรักษาของหลวง นี่ถ้าใครเขาจะว่าไม่ดีก็ช่างเขา บางทีเขานั่นแหละจะลืมความดีไปเสียแล้ว เห็นว่าการรักษาทรัพย์สินขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเป็นการรักษาศรัทธาของบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นของเหลว เป็นเรื่องของเขาแล้วเขามากล่าวหาว่าผมเป็นพระอรหันต์ทำไมจึงได้ห่วงชีวิตกลัวตายห่วงทรัพย์สิน นี่ผมก็ไม่เคยประกาศตนว่าผมเป็นพระอรหันต์ แต่เรื่องทรัพย์สินส่วนตัวถ้าผมหวงเสียอย่างเดียว วัดจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาไม่ได้ พวกท่านจะมีความสุขกันไม่ได้เลยถ้าอยู่ในวัดนี้ เพราะใครเข้าเงินมาให้ผมตามอัธยาศัยผมเก็บไว้ฝากธนาคารให้เขากู้เสีย ได้ที่เราที่ก็ทำอย่างนี้เงินตามอัธยาศัยของผม มันจริงๆแล้วมันนับล้าน ในเวลานี้อย่าไปล้วงกระเป๋าผมเลยผมก็สร้างหนี้มันต่อไป ให้วัดมันเจริญรุ่งเรืองให้ได้ ให้พระบรรดาท่านหลายที่มาประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยมีความสุขตามสมควร ที่เรายังไม่อดกันตายเวลานี้มีไฟฟ้าสว่างมีสถานที่ดี นี่ก็เงินที่เขาถวายมาตามอัธยาศัยส่วนใหญ่ผมก็จ่ายลงไปในนี้ นี่ส่วนหนึ่งก็จ่ายไปในส่วนสาธารณประโยชน์ เวลานี้เงินส่วนตัวก็ไม่มี เขาบอกผมห่วงทรัพย์ของผมนี่ผมก็แปลกใจแต่ผมว่าไม่หนักใจนะครับ อย่าคิดว่าผมไปโกรธเขาผมไม่โกรธ ผมนับถือบอกว่าเคยกล่าวว่านัตถิโลเกอนินทิโต คนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกแต่ผมสงสารคนพูด สงสารในตรงไหนตรงสารที่เขาต้องมีความลำบากใจไปนั่งคิด ในเรื่องทั้งหลายเหล่านี้แต่ความจริงถ้าเขาจะดีสักนิด แต่เขาถามความจริงแล้วเขาจะหนักใจตามผม แต่ก็จะรู้อยู่ว่าไอ้เงินที่ผมได้มาเนี่ยผมไม่ได้ใช้เป็นส่วนตัวกี่สตางค์ เดือนหนึ่งส่วนตัวจริงๆมันถึงร้อยห้าสิบบาทก็บนตัวแล้ว ผมกะว่าไม่เกินแต่บางทีมันไม่ถึงแต่ส่วนใหญ่ไปไหน ก็ดูที่เวลาก่อสร้างอะไรผมได้เงินมาจากไหนอะไรก็ช่างพอหรือไม่พอก็ไม่สำคัญ เงินส่วนตัวให้มาเท่าไรผมก็ใช้หมดเท่านั้น ขอให้งานก่อสร้างหรือว่างานจ่ายค่าภัตตาหารค่ากระแสไฟฟ้าการบำรุงความสุข ของบุคคลผู้มาปฏิบัติสมถวิปัสสนาและบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายมีความสุขเท่านั้น นี่แต่ว่าผมเป็นคนห่วงทรัพย์สินจริงๆแล้วก็ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันยังปรากฏขึ้นมาไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะถึงแล้วไม่ถึงไม่รู้ เป็นอันว่าเรื่องนี้ท่านฟังข่าวแล้วก็จะไปโกรธเขานะ ถือว่าเขาเป็นครูสำหรับเรา จะได้รู้ว่าโลกนี้การเกิดมาเป็นคนนี้มันไม่ควรจะเกิด เราจะสร้างความดีสักเพียงใดก็ตามทีคนชั่วย่อมมองไม่เห็น ตอนนี้ถ้าหากว่าเราเกิดมาอีกกี่ชาติก็ตาม มันก็จะถูกอารมณ์อย่างนี้ หากว่าเราเอิญเราวางไม่ได้ใจเราจะเกิดไม่สบาย ฉะนั้นขอบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลายและอุบาสกอุบาสิกา ที่มีความห่วงใยทรัพย์สินของพุทธศาสนาจงเบาใจ ว่าข่าวที่เลื่องลือออกไปนั้นมันเป็นเรื่องของข่าวเป็นของธรรมดา คำว่าข่าวนี่มันก็เป็นของไม่แน่ไม่นอน ถ้าจะไปถามใครเขาจริงๆเขาบอกเขาว่า และเขาผู้ว่านั่นแหละถ้าหากว่าบังเอิญเขาจะมาอยู่กับเราบ้าง เขาจะมาร่วมกับเราเขาจะไม่ยอมพลีความสุขของเขาอย่างกับพวกที่ท่านทำเนี่ยเขาจะไม่ยอมเสี่ยงชีวิตเลือดเนื้อร่างกายของเขาอย่างกับที่พวกท่านทำ เพราะอะไรเพราะว่าเขาก็จะมานั่งเอาเปรียบเอาความสุขกับพวกเรา แล้วก็มานั่งจ้องดูว่าพระพวกนี้ทำอะไรกัน ทำดีหรือไม่ดีไม่ได้ถาม แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตามอัธยาศัยนี่มันเป็นธรรมดาของโลก ขอท่านทั้งหลายอย่าหนักใจอย่าหวั่นไหวในถ้อยคำประเภทนี้ คนดีเขามีความสุขเองถ้าเขามีความชั่วถ้าเขามีจิตของเขาชั่วเขาก็มีความทุกข์ นี่เราจะเห็นได้แล้วว่าเขาชั่ว เขาไม่ได้ดี แต่คนดีเขาก็ถามก่อน แม้แต่องค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาก็ถูกคนด่าคนว่าแบบนี้ นี่เรากำลังคุยกันในเรื่องถึงการปฏิบัติพระกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าถูกด่า ตอนนี้ในเมื่อพระพุทธเจ้ายังถูกด่าได้ก็เราเป็นลูกของพระพุทธเจ้าถ้าไม่ถูกด่าก็ไม่ก็จะชื่อว่าไม่ใช่ลูกแท้ งั้นขอบรรดาท่านหลายทำไปในเมื่อท่านทำดี อย่าไปสนใจก็ถ้อยคำที่เสียดสีนินทาว่าร้ายมันไม่เกิดประโยชน์ ถ้าจิตไปจับเข้าอารมณ์ใจจะเกิดโทษมีความเศร้าหมองการอุปสมบทบรรพชาในพระพุทธศาสนาจะไม่มีผล อย่าไปยุ่งกับบุคคลที่มีอารมณ์เป็นอกุศลเป็นปัจจัยของอบายภูมิ นี่เตือนกันไว้นะเพราะข่าวมีมา เมื่อข่าวมีมาผมก็เกรงว่าท่านหลายจะสะดุดใจสะดุ้งใจ อย่าเสียกำลังใจเพราะท่านกำลังทำความดี ฉะนั้นขอถือว่าถ้าท่านทำความดีแล้วจงรักษาความดีของท่านไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็ม ยังอีกเราจะต้องถูกนินทาต่อไปเพราะงานใหญ่ที่เราจะทำคือก็คือการสงเคราะห์คนผู้ยากจนเข็ญใจ ถ้าหากว่ามีบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายให้ทรัพย์สินมามากไม่ช้าหรอก เขาก็จะบอกว่านี่แบ่งทรัพย์สินเอาไปแบ่งกันกินไปซื้อไร่ซื้อนาให้เขากู้กันอีก ที่ท่านทั้งหลายเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะ ว่าข่าวอย่างนี้ไม่ช้ามันก็จะมาใหม่ ถ้าถ้ามันมาเมื่อไรก็ยิ้มได้บอกฉันรู้แล้วจ้ะ ว่านายหรือเธอจะว่าฉันอย่างนั้นทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเธอหรือนายผู้นั้น ไม่ได้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดา เป็นผู้เมาในลาภยศสรรเสริญสุขจัดว่าเป็นโลกธรรมช่างเขาอย่าโกรธเขานะ อย่าโกรธเขาอย่าไปอย่าไปต่อว่าต่อขานกับเขาอย่าสะเทือนใจทำใจของเราให้สบาย มาฟังเรื่องราวของท่านอัครสาวกทั้งสองต่อไป ว่าโดยสมัยนั้นท่านสัญชัยปริพาชกองค์คนนี้ก็คนหนึ่งที่เป็นคนสำคัญที่ด่าองค์สมเด็จพระภควันบรมศาสดาอย่างหนัก แล้วพระพุทธเจ้าก็ไม่โกรธต่อไปอย่าฟังข้างหน้า พระพุทธเจ้าถูกด่ายิ่งกว่าเราท่านยังไม่สะเทือน เราเป็นลูกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราถูกด่าบ้างจะหนักใจอะไร เป็นนั้นว่าท่านสัญชัยปริพาชกอาศัยอยู่ในกรุงราชคฤห์ กับบรรดาบริพาชกบริษัทหมู่ใหญ่มากเป็นคณาจารย์ใหญ่ พระสารีบุตรและพระโมคคัลลาทั้งสองท่านนั้น ตกลงกันว่าเราจะบวชในสำนักของท่านสัญชัยผู้นั้น ต่างคนต่างก็ส่งมานพห้าร้อยคน ไปด้วยคำว่าท่านทั้งหลายจงเอาเสลี่ยงและรถไปเถิดกลับไป พร้อมด้วยมานพอีกห้าร้อยคน บวชแล้วในสำนักของสัญชัย ตอนนี้ท่านฟังเข้าใจไหม เป็นอันว่าต่างคนต่างก็ส่งมานพห้าร้อยคนหมายความมีมีบริวารกันคนละห้าร้อย แต่ส่งไปคนละสองร้อยห้าสิบให้กลับบ้านเอารถและสลิงกลับ บริวารอีกคนละสองร้อยห้าสิบเอาไปด้วยไปบวชในสำนักของท่านสัญชัยปริพาชก จำเดิมแต่ท่านทั้งสองบทแล้วท่านสัญชัยก็ได้ถึงแก่ความเลิศไปด้วยลาภ มีลาภมากมียศใหญ่เพราะทั้งสองท่านนี่เป็นลูกพ่อเมืองเล็กๆผมไม่กล่าวว่าเป็นพ่อเมืองใหญ่ๆคือเป็นพูดพูดพ่อเมืองเล็กๆคนมีบริวารคนละห้าร้อยเนี่ยมันไม่ใช่กำนันแล้ว และก็ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านต้องเป็นลูกเจ้าเมือง ในเมื่อลูกเจ้าเมืองทั้งสองมาอยู่ พวกบรรดาญาติโยมพรรคพวกก็มากันใหญ่ท่านสัญชัยก็มีลาภมากมียศใหญ่มีการยกย่องสรรเสริญ นี่แหละท่านสัญชัยที่ด่าพระพุทธเจ้าก็เพราะว่าท่านทั้งสองไปหาพระพุทธเจ้าลาภมันหมดไปยศมันหมดไปการยกย่องสรรเสริญไม่มีท่านยิ่งโกรธ หาเรื่องหาราวทำให้พระพุทธเจ้าเสื่อมเสียแต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่เสีย ในที่สุดท่านสัญชัยก็ท่านก็เป็นผู้เสียเองเหมือนกับคนที่เขาเอาเรื่องของพวกเราไปโจทย์กันเหมือนกัน เขาพวกนั้นคงจะเสียลาภเสียการะเสียอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะสำนักของเรานี่ถูก จุดต่างๆเขาเพ่งเล็งกล่าวโทษโจทย์เรื่องที่ไม่เป็นความจริงอยู่เสมอ เป็นเอากล่าวเรื่องต่อไปว่าท่านทั้งสองเรียนลัทธิของสนชัยได้สองสามวันเท่านั้น ก็จบ สองสามวันท่านก็เรียนจบแล้วก็ทำได้ ถามอาจารย์ว่าลัทธิของท่านที่มีความรู้นั้นมีเท่านี้หรือครับ ความรู้ที่ยิ่งกว่านี้มีไหม ท่านสัญชัยก็ตอบว่าความรู้มีเพียงเท่านี้ ทั้งสองเธอนี่เธอทั้งสองเรียนจบหมดแล้วท่านทั้งสองจึงได้คิดในใจว่า เมื่อความรู้เพียงเท่านี้การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ในสำนักของท่านผู้นี้ไม่มีประโยชน์ เราทั้งสองจะออกแสวงหาโมกขธรรมต่อไป เป็นอันว่าโมกขธรรมวันนี้ยังไม่หากันเพราะผมเลี้ยวเข้าข้างทางเสีย เมื่อเอิญเวลาก็หมดก็ของดไว้แต่เพียงเท่านี้ เป็นอันว่าขอท่านทั้งหลาย ที่รับฟัง จงตั้งใจสดับแล้วก็นำไปคิดไปประพฤติปฏิบัติ ว่าธรรมใดที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์คืออัครสาวกทั้งสองดำริมาแล้วคิดมาแล้วเป็นธรรมที่ถูกต้อง ท่านคิดตามนั้นจะมีผลคือไม่ลืมความตาย ให้คิดไว้เสมอว่าธรรมที่ทำให้บุคคลทำความเกิดแล้วก็ตายได้มีชั้นใด ธรรมที่ทำให้บุคคลไม่ตายก็ต้องมีฉันนั้นสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลจงมีแด่ทุกท่านผู้สดับสวัสดี